ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่น Lumberr ออกของไอเทมเกาะนะครับ เกาะมันเยอะมากแต่ผมจะเอาเกาะที่มันไม่เคยออกของออกของเป็นชุดเกาะนะครับ ก่อนที่จะมาดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่รู้จะทำอะไรละคือเล่นออกไอเทม ไปเลยนะครับ ก็รายการนี้ผมออกไอเทมมันมันแบบว่าคิดแนวแปลกๆใหม่ๆนะครับ ก่อน ที่ผมจะมาเป็น นักแคสเกมนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรอะคลิปเนี้ยคือ ไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาเล่นอะคือเอาตัวเล่นอะไรมันก็แพ้อะคือไม่ชอบไม่ชอบคำว่าแพ้นะครับ เพราะว่าผมเอาเน้นชนะอย่างเดียว นะครับ ก็จะมาเล่นออกของก่อนครับ เซตที่ผมออกของก็คือ อะไรดีวะ ไม่ออกของก่อนนะครับ ขออภัยครับ ออกของเป็น อะไรดี โจมตีทางกายภาพนะครับ ออกของโจมตีกลางทางกายภาพขอโทษทีครับที่ผมพูดผิดนะครับ แต่ก่อนที่จะมาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอโทษครับ ผมพูดผิดครับ ผมเน้นออกของโจมตี กายภาพครับ ก็คือเกาะโจมตีกายภาพนั่นเองนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะโจมตีกายภาพยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ อืม โอ้ยดีเตอร์มา ขอยก่อนละไอ้เหี้ยจินนามาไม่ไม่ไม่เหี้ยเกือบเตะเกือบเตะขอเลือดขอเลือดเหี้ยออกของโจมตีกายภาพนะครับ ผมขอพูดผิดขออภัยด้วยครับ ไม่ใช่ออกของเกาะนะครับ เกาะไม่รู้ว่าผมจะเล่นตัวฮีโร่ตัวไหนครับ ไม่รู้นะ มาช่วยละมาช่วยละ เฮียกูแตกแน่กูแตกแน่ยายายาโย จังหวะนี้บัตรลวงกับบัตรครับจังหวะนี้ยังไงครับ ไม่ผมเป็นเด็กดื้อดีกว่า เป็นเด็กดื้อหนึ่งวันจังหวะนี้ อู้ แตกแตกแตกกูนึกว่าจะแตกละจังหวะนี้ มากูบวกได้นะโอ้ย ว้า เออกูแตกเฉย ยากนะดูไอสัตว์ โอ้ยเนาะ ต้องใจเลย Lumberr ของฉัน ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าครับ ถ้าแพ้ผมก็จะอาจจะไม่ลงคลิปก็ได้นะ กูถ้ากูแพ้เนี่ยออกของโจมตีกลางกายภาพครับจากวันนี้ จังหวะนี้ยังไง จังไง ยังไง เออทีโอที อย่าเปิดติ อย่าเปิดติ โอเค โทษทีโทษที เฮียมันลวงได้อ้ายเฮียกูแตกตาย เออคิวคิวครับจังหวะนี้ <laughs> ได้คิวครับป้อมหมายสัตว์เอ้ย เอาของโจมตีทางกายเอ้ยไม่ใช่ดิความเสียหายทางกายภาพพูดติครั้งที่สองนี่ละ ก็ออกของไอเทมความเสียหายกายภาพนะครับ ก็กายภาพยังไงอะก็ไม่รู้อะมัน damage มันจะแรงหรือไม่แรงก็ช่างแม่งเถอะ มา ไหนๆผมก็เล่น Lumberr ละ ที่จริงมันต้องของ sup นะครับแต่ผมไม่ออกของ sup นะเพราะว่าผมเน้นเรื่องของความเสียหายกายภาพนะครับ นี่มันอยู่นี่เปล่าอยู่นี่เปล่า อันติยังไม่ใช้นะครับเอาใช้คีราสดีกว่า ไปแล้วครับจังหวะนี้ อืม โอ้ยอย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาหาฉัน จังหวะนี้เกือบตายแล้วครับ มาตีป้อมได้สบายเลยจังหวะนี้ โอเคป้อมบนแตกครับจังหวะนี้ โอ้โหป้อมกลางก็แตกไปด้วยครับ นะขอเลื่อนนะครับ เอาเลื่อนไม่ออกมา โคตรที โอ้โหกูแตกครับป้อมอีกแล้ว อืม กูโดนลวงอีกแล้ว แตกไปสามครับจังหวะนี้ แลด แลดเป็นควยเลย คิมก่อนนะครับจังหวะนี้ อาจเป็น <laughs> กูพิมพ์อะไรไม่รู้ช่างแม่งอะโอ้ยเหี้ย อาจเป็นเป็นเหี้ยอะไรก็เหี้ยละจังหวะนี้ โอ้ยแรดเอ้ยเหี้ยทีมกูกำลัง ออกเฉยว่ะไม่ไหวละ โมโหแล้วนะ ทีมมันลาออกทำไมวะ เล่น Lumberr ก็จะแพ้เลยเนี่ย สวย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 โอเค จบได้จบได้ครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลนกลางเลนกลางเลนกลาง เอาเลนกลางจังหวะนี้คลิปคาคลิปเข้ามาเร็ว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 โอเคของชิ้นที่หนึ่งไปที่เรียบร้อยครับเอาของชิ้นที่สองกันเลยนะครับ มากูแทงเลยกูแทงเลย กูแทงไม่ไหวละ ตีป้อมแป๊บหนึ่งโอเคป้อมแตกแล้วจ้า ขอลาช็อตแล้วจ้า กูลาไม่ได้เลยเหี้ยมาไปไปตีป้อมล่างกันเถอะถอยมาถอยมา เรามีแค่สี่คนให้มาสี่คนเอาป้าฟ้าเอาป้าฟ้า บัตรรวมกูถอยละกูถอยถอยมาถอยมา ถอยมา เฮ้ยกูแปลทำไมเนี่ยอ้าย ช่วยด้วยโบเลนโบเลนโอ้ย จู โอ้โหกู แลดออกเฉยโอ้โหไอ้เหี้ยกูหัวร้อนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยกูแตกไปสี่แล้ว ไอ้ฮิมกูจะขึ้นไม่ไหวเปล่าเนี่ย แม่งเลยไม่รู้ อ่ะบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟฆ่าพ่อได้เปล่าโอ้บัตเตอร์ไฟตายพ่อเลยไอ้เหี้ย โอ้ยโดนลิกเดอร์ฆ่า กูจับเจ็บใจมานานแล้ว มึงก็ออกกับพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยเลดมึงก็เล่นดีๆอยู่บ้างเดี๋ยวกูจะ เอฟ เค มึงแม่งเลย ใจเย็นนะครับต้องใจเย็นๆ จากวันนี้ก็ค่อยสวยรู้ว่าอะไรอ่ะ แบบต้อง ต้องจัดการรวดทีเดียวเลย อืมอืม ขนาดเล่น Lumberr ของโจมตีความเสียหายกายภาพยังโคตรกากเลย มาเล่นเดี๋ยวนี้ตัวนี้เดี๋ยวแม่งโคตรลำบาก ลำบากขึ้นเรื่อง damage ของผมนั่นแหละครับ ลงกลมลงกลม ลงกลมลงกลมลงกลม เอ้ย surprise motherfucker อืม โอ้โห กูขึ้นสวรรค์เลยนะครับ ทำไมทีมไม่ปฏิบัติการให้เรียบร้อย มาดูทีมฝั่งเราแล้วครับ สวย สวยงาม สวย สุดยอด สุดยอด สุดยอดทีม มีบัตเตอร์ไฟนี่แม่งตัวดีเลย ถึงแม้เราจะไม่มีแลนนะครับ แลนถึงแม้เราจะออกไปครับ ทีมเราก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ แต่คอยอย่างคือทำไมไม่เอาบอทมาเล่นวะทำไมไม่เอา ทำไมต้อง เอ เอฟ เค เขาด้วยวะ โอ้โห สุดยอดบัตเตอร์ไฟ very good ดีมาก ดีมาก ขอบคุณมาก เอ้ย ป้อมล่าง ไม่นะ ป้อมล่างจะแตกแล้ว กันป้อมบ่ได้ มาช่วยป่าให้ วีเลสมึงไปหาที่ตายทำไมวะ โอ้ยทีมเราเหลือสามคนแล้วจะไหวหรือเปล่าเนี่ย บัตไหวอยู่นะ แต่ผมไม่ไหวอะโอเคของชิ้นที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ของของชิ้นที่สามกันเลยนะครับ ผมมาได้มังกรละ ผมไม่มีแบบเปิดแทนที่นะ ผมยื้ออยู่ ผมยื้อให้คุณอยู่ สวย คือมีบัตยังยังยื้อได้อยู่ครับ บัตมันมัน มันเป็นอะไรที่แบบว่ายืนเลนได้นะครับ ป่ามันเกิดแล้ว ไม่ถึงป่าเราใช่ไหม แต่เราก็จะดันป้อมนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือเปล่าครับ แต่ขออยากให้เราชนะก็ได้ก็ได้ยิ่งยิ่งดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะชนะได้เปล่าครับ โอเค น่าจะตีป้อมได้อยู่ เอ้บัสใจเย็น ตีป้อมมาจังหวะนี้ ตีป้อมมาจังหวะนี้ ถึงแม้ทีมเราจะมีน้อย แต่เราก็ยัง ด้อยการศึกษา ก็เฮียแล้ว โมเรนมึงใจเย็นหน่อย กูแตกแน่เลย เออโมเลนถอย มึงจะโอเคบัตมา โอ้โห บัตมันเกิดแล้วครับ คือบัตทีมเราเกิดแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้สวยพี่สวย ไอ้เหี้ยโมเลนมึงจะไปหาที่ตายอีก โอ้โห โมเลนเนี่ยมึงโดนอันตีแน่เลย โอเค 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 บัตเตอร์ไฟ โอ้โห โอ้โห บัตโทษโหดเลย คือมันตอน คือเมื่อก่อนนะครับ บัตมันโหดครับ เดี๋ยวนี้มันบัตมันโดนโคตร nerf แล้วครับ แต่บัตก็ยังยื้อได้ได้ทันอยู่ ขอบคุณนะบัต ชื่อใครเนี่ย ชื่อใครวะบัต โบทเวอร์ โอเค โบทเวอร์นะครับ โบทเวอร์เยี่ยมมากเลย โบทเวอร์ ตีป้อมไปเลย ตีป้อมเลยจังหวะนี้ โบทเวอร์ ตีป้อมให้มันแตกเลย โอ้โห กูมาแจกโคตรเยอะเลย ถอยมาถอยมา เอาเอพิโซดากอน เอาเอพิโซดากอน เอพิโซดากอนเลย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 วิเลสวิเลสมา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 ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา วิเลสช่วยกันเอาหน่อย วิเลส มึงมาช่วยเอามังกรเอพิโซดากอนหน่อย ก่อนที่เราจะโจมตีโคตรน้อยแล้ว จังหวะนี้เอามาเร็ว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  เอามังกรเอามังกรเอามังกร เขาเอาดักแต่เราเอามังกรนะครับ ไม่เปล่าวะ บัตยื้อไว้ยื้อไว้บัตบัตบัต สวย โอ้โห โอ้โหจบได้เลยจังหวะนี้ <laughs> จบได้จบได้เรากลุ่มเรากลุ่มเรากลุ่ม เอาดักเอาดักโอเคเอาของชิ้นที่สี่ไปไอชิ้นที่สามไปที่เรียบร้อยครับต่อไปเอาของชิ้นที่สี่ด้วยนะครับ ปวดหัวเลย คือบัสมันเกิดโคตรไวอ่ะ โอ้โห บัสเยี่ยมมาก แกยื้อไว้ได้ แต่กูยื้อไม่ได้หรอก เพราะว่ากูไม่ได้เป็นสายแฮงค์คือเกินนะครับ เอารักเซเรียเลย เอารักรัก ไหวไหม วิธีแตกเออ มาว่าข้าสารต่อเจ้าเอง ข้าจะต้องชนะให้ได้ ทีมผมแม้จะมีสี่คนก็ยัง ข้าจะปกป้องเจ้าไว้ ไม่ อย่ามาอยู่กับฉัน เออ โอ้โห ยอม อย่าขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้จงลุกขึ้นไปไปหาพ่อมึง กูทีมกูจะแพ้แล้วเนี่ย โอ้วีเลนมาขอบคุณ very good ถ้าบัตเกิดเนี่ยบัตอะไรที่มันจะยื้อมากคอยมา no คอยมามึงจะไปยิงหาป้อมึงเลยคอยมากูบอยคอยร้อยบัตเกิดก่อน พวกมึงต้องใจเย็นๆสิเออกูใจไม่เย็นแล้วไอ้สัตว์กูต้องใจเย็นต่างหากวะ โอเคของชิ้นที่เท่าไหร่วะ ชิ้นที่สี่ใช่ไหมนะเออน่าจะใช่อ่ะเดี๋ยวของโจมตีสายฟ้าอยู่เพราะว่ามันมี <coughs> ไม่รู้ว่าจะยืนไหวหรือเปล่าวะ คือบัสยืนไหวอยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่แต่ผมยืนบัสไม่ไหวอะแต่ผมเป็นตัว ตัวกระสอบทรายชัดๆเนี่ยไอ้เหี้ยคือแทงรับตีนโคตรๆอ่ะโคตรรับตีนเลย ดู damage เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะ บัตเสียชีวิตไปแล้วอ้าว วีเลสวีเลสยื้อได้ไหม โอ้สวยสวยสวย สวย มามากูแฮงกูแฮง ลงกลุ่มลงกลุ่มลงกลุ่ม มามาโมเลโมเลมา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 มึงมามึงมาเร็วเร็วเร็วจบป้อมจบป้อมกันเถอะ จบป้อมกับเรารักรออยู่ฮ่าฮ่าฮ่า มาเลยมาเลยก็มาดิจบป้อมได้นะ จบป้อมได้เลย ไม่ต้องสน ไม่ต้องสน ตีไป สวยพี่สวย อ้ายกว่าจะจบคลิปนี้ อ้ายกูมาโคตรแจกเลย โอเค victory ชนะเฉย เอ้ย เป็นบัตรไฟแน่นอน ขอบคุณนะ บัตรเบือที่ยื้อเวลาไว้ เอ เอฟ เค เลย ก็เป็นไงกันบ้างครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน